สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eduyoung Thailand Channel นะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียกันค่ะ คำถามแรกนะคะ ถามว่า Biometric คืออะไร ทำไมต้องใช้ในการทำวีซ่านักเรียนหรอคะ การทำ Biometric นะคะ ก็คือการเก็บอัตลักษณ์บุคคลสำหรับยืนยันตัวตน เช่น สแกนลายนิ้วมือ ภาพถ่ายใบหน้า ดวงตา หรือแม้กระทั่งการเต้นของหัวใจนะคะ เพื่อใช้ในการตรวจคนเข้าเมืองค่ะสำหรับทุกคนที่ต้องการที่จะยื่นวีซ่าไม่ว่าจะประเภทไหนๆ มาที่ออสเตรเลียนะคะจำเป็นที่จะต้องทำ Biometric นะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ เช่น เรายื่นวีซ่าทำ Biometric ไปแล้ว แล้ววีซ่าของเรา grant ทาง Immigration นะคะก็จะมี record เรื่องของใบหน้าดวงตาของเรานะคะ เพื่อที่จะสแกนคนที่จะเข้าประเทศเขาว่าเป็นบุคคลเดียวกันจริงๆ ที่ได้รับวีซ่าค่ะ สำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ถามว่าถ้าต้องการมาเรียนที่ออสเตรเลียสามารถพาแฟนมาด้วยได้ไหมครับ สามารถพาแฟนมาด้วยได้ค่ะ ในวีซ่านักเรียนของออสเตรเลียนะคะ สามารถให้มีบุคคลติดตามวีซ่าหลักได้นะคะ หรือเรียกว่า Student Dependent Visa นะคะ หรือบุคคลที่ติดตามวีซ่านักเรียน ซึ่งอาจจะอยู่ในสถานะคู่ครอง คู่หมั้น หรือสามีภรรยานะคะ เพื่อที่จะได้มาดูแล support กันในระหว่างที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการที่จะทำวีซ่าติดตามนักเรียนนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามที่ทาง Immigration กำหนดค่ะ เช่น การแสดงหลักฐานความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นใบทะเบียนสมรส หรือการครอบครองทรัพย์สินร่วมกัน รวมไปถึงหลักฐานทางการเงินนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าจะมีความสามารถในการดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียค่ะ โอเค ข้อถัดไปนะคะ Letter of Offer และ COE คืออะไรคะ และทำไมต้องใช้ในการขอวีซ่านักเรียน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก Letter of Offer ก่อนนะคะ คือก่อนที่เราอ่ะจะมาเรียนที่ออสเตรเลียได้ใช่ไหมเราจะต้องมีการสมัครเรียนก่อน ซึ่งหลังจากที่เราสมัครเรียนเข้าทางสถาบันนะคะ ทางสถาบันนะคะ ก็จะออกเอกสารที่ชื่อว่า Letter of Offer นะคะ หรือที่เรียกกันเนี่ยแหละค่ะ Offer Letter Letter of Offer นะคะ ซึ่งรายละเอียดที่ระบุอยู่ใน Letter of Offer นะคะ ก็จะมีทั้งรายละเอียดของคอร์สเรียน ข้อมูลของผู้สมัครนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเรียนไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่าสมัคร ค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆ อ่านข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องเซ็นตอบรับนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรลงวันที่นะคะ เพื่อที่จะส่งเอกสารฉบับนี้กลับไปที่ทางสถาบันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ชำระค่าเรียนที่เป็นไปตามที่ Letter of Offer กำหนดค่ะ ซึ่งนั่นจะนำมาสู่การได้ COE หรือ Confirmation of Enrollment นะคะ หรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือใบยืนยันตอบรับการลงทะเบียนเรียนนะคะ ซึ่งในเอกสาร COE นะก็จะมีระบุทั้งชื่อผู้สมัครเรียน ข้อมูลวันเดือนปีเกิด ระยะเวลาเริ่มคอร์สและคอร์สจบเรียนวันไหนนะคะ และเอกสาร COE นี่แหละค่ะ จะเป็นเอกสารที่จะต้องใช้ในการยื่นสมัครวีซ่านักเรียนมาที่ออสเตรเลียค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะก็คือ Certificate และ Diploma ต่างกันยังไงหรอครับ เทียบกับไทยคือระดับไหน โอเค คอร์ส Certificate และคอร์ส Diploma นะคะ ก็คือคอร์สสายวิชาชีพในออสเตรเลียนั่นเองสำหรับคอร์ส Certificate นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Certificate 1 ไปจนถึง Certificate 4 เลยนะคะ ถ้าเทียบกับที่ไทยก็คือระดับ ปวช นั่นเองนะคะ Certificate ที่ออสเตรเลียค่ะ ระยะเวลาเรียนก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ในส่วนของระดับ Diploma นะคะ ถ้าเทียบกับที่ไทยก็คือระดับ ปวส หรืออนุปริญญานะคะ ถ้าอนุปริญญาหรือว่า ปวส ที่ไทยเราจะเรียนทั้งหมด 2 ปีเนาะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียค่ะ หลักสูตรจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งนะคะ Diploma เนี่ยจะเป็นคอร์สพื้นฐานการที่จะไปเรียนในระดับปริญญาตรีได้ด้วย ในบางสถาบันนะคะจะสามารถ transfer หน่วยกิตเพื่อไปย่นระยะเวลาเรียนในการเรียนปริญญาตรีได้ด้วยค่ะ ข้อถัดมานะคะ หลักสูตร EAP ต่างกับหลักสูตร General English และ IELTS ยังไงหรอคะ ทำไมคนถึงนิยมเรียนก่อนที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยในออสเตรเลีย แต่ละคอร์สนะคะจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนาะ เราเริ่มพูดจากตัวคอร์ส General English ก่อนนะคะ ตามชื่อเลย General English ก็คือเหมาะสำหรับคนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรง อยากจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานก่อนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Elementary ไปจนถึง Advanced พัฒนาในเรื่องของภาษาทั่วไปในการสื่อสาร ฟังพูดอ่านเขียน โดยที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปในด้านเชิงวิชาการเนาะ ในส่วนของคอร์ส IELTS นะคะ ก็จะมีทั้งชื่อคอร์ส IELTS Preparation หรือ IELTS Exam นะคะ ก็คือคอร์สเดียวกันนั่นแหละค่ะ จะเน้นไปที่การทำข้อสอบ IELTS นะคะ จะมีการฝึกวนๆซ้ำๆในตัวข้อสอบทั้งหมด 4 part เพื่อที่จะได้ให้คะแนนตามที่ผู้เรียนต้องการนะคะ ซึ่งในการเรียนในแต่ละ week อะค่ะ ก็จะมีการฝึกทำข้อสอบ mock test เพื่อวัดระดับคะแนนในการพัฒนาใน week ถัดๆไปค่ะ ส่วนคอร์ส EAP นะคะ ชื่อเต็มก็คือ English for Academic Purpose นะคะ ก็ตามชื่อเลย Academic Purpose ก็คือเรียนเพื่อฝึกทักษะในเชิงวิชาการนะคะ คอร์สนี้จะต้องบอกก่อนว่าเป็นคอร์ส pathway ด้วยเนาะในการไปเรียนระดับปริญญาไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทในออสเตรเลียนะคะ ปูพื้นฐานทักษะภาษาอังกฤษในเชิงวิชาการนะคะ ในการที่น้องไปเรียนนะคะ ก็จะได้ฝึกการทำ research การทำ presentation หรือแม้กระทั่งการหาข้อมูลนะคะ แล้วมาวิเคราะห์และเขียนออกมาเป็นภาษาของตัวเอง ในระดับ academic นะ ก็คือต้องเขียนออกมาในเชิงวิชาการนะคะ ซึ่งเวลาที่น้องๆเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยค่ะ ระดับปริญญาตรีปริญญาโทอะค่ะ น้องๆก็จะได้เจอรูปแบบการทำ assessment การทำรายงานแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานที่ดีมากๆสำหรับน้องคนไหนที่plan ที่จะมาเรียนในระดับปริญญาที่ออสเตรเลียค่ะ คำถามข้อถัดไปคำถามนี้น่าสนใจนะคะ ถามว่าอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียค่ะ มีสายงานอะไรบ้างคะที่น่าเรียนหากต้องการที่จะต่อยอดทำงานในต่างประเทศ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ พี่ได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วค่ะ แต่ว่าขออ่านสคริปต์นิดนึงเนาะก็สำหรับสายที่เป็นที่ต้องการนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในสายของ IT ICT Cyber Security นะคะ ก็คือสายเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นะคะ ตอนนี้เป็นที่ต้องการมากๆในออสเตรเลียเนาะรวมไปจนถึงในสายของ Health Area ก็คือสายสุขภาพนะคะ สายพยาบาลเป็นที่ต้องการมากๆ ขาดแคลนมากๆในออสเตรเลียนะคะ ซึ่งใครที่สนใจอยากจะเป็นพยาบาลในออสเตรเลียนะคะ ติดต่อพี่ๆ eduyoung มาได้เลยเนาะสายถัดมาค่ะจะเป็นในเรื่องของ Engineer เนาะ Engineer ก็จะแบ่งไปทั้ง Software Engineer Mining Engineer นะคะ หรือแม้กระทั่ง Engineer สายต่างๆ Construction Engineer นะคะ ก็เป็นที่ต้องการมากในออสเตรเลียค่ะ ส่วนสำหรับคอร์สเรียนหรือว่าหลักสูตรในระดับปริญญาตรีปริญญาโทเนาะข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้แนะนำให้ทักมาหาพี่ๆ eduyoung หลังไมค์ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆเรียนในระดับปริญญาที่ออสเตรเลียนะคะ จะสามารถขอวีซ่าทำงานหลังเรียนจบได้ตั้งแต่ 2 ปีถึง 6 ปีเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย คำถามข้อต่อไปกันเลยนะคะ ถามว่าอยากเรียนต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลียครับ แต่ว่าปริญญาตรีที่จบมาไม่ตรงสาย อยากทราบว่าสามารถใช้วุฒิป.ตรีจากไทยยื่นเข้าป.โทที่ออสเตรเลียได้ไหมครับ โอเคสำหรับคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งออกมาเป็นข้อๆก่อนนะคะ ข้อแรกก็คือต้องถามน้องก่อนว่าสายที่น้องสนใจจะเรียนนะคะ คือสายไหนเนาะเพราะว่าในออสเตรเลียค่ะ ในบางสาขาค่ะ น้องๆจำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานในการเรียนด้านนั้นๆมาแล้ว อย่างเช่นสาย Architect หรือว่า Engineer นะคะ จะต้องจบวุฒิป.ตรีในสายนี้มาก่อนถึงจะสามารถเข้าเรียนระดับปริญญาโทได้นะคะ ส่วนในบางสายก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานมาก่อนค่ะ อย่างเช่นของมหาวิทยาลัย QUT ในเมืองบริสเบนนะคะ ในหลักสูตรของ Master of Information Technology หรือว่า Master of Nursing นะคะ ไม่ว่าน้องๆจะจบปริญญาตรีในสาขาไหนอะค่ะ ก็สามารถสมัครเข้าเรียนคอร์สนี้ได้เลยค่ะ ยังไงแนะนำว่าทักเข้ามาถามก่อนดีกว่าค่ะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปจากเจ้าหน้าที่เนาะ คำถามข้อถัดไปถามว่าวีซ่านักเรียนสามารถทำงานได้กี่ชั่วโมงคะ ช่วยอธิบายกฎการทำงานในออสเตรเลียหน่อยค่ะ โอเค ในเรื่องของกฎการทำงานในออสเตรเลียนะคะ ด้วยวีซ่านักเรียนเนาะต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อมูลของณวันนี้เนาะปี 2023 นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วยวีซ่านักเรียนนะคะ น้องๆจะไม่สามารถทำงานได้จนกว่าคอร์สของน้องๆจะเริ่มเรียนนะคะ อันนี้ต้องจำไว้นะ ถ้าเกิดว่าใครวีซ่าออกก่อนมาถึงออสเตรเลียก่อนที่คอร์สจะเริ่มนะคะ ไม่สามารถทำงานได้นะ โอเค ซึ่งวีซ่านักเรียนนะคะ จะสามารถทำงานได้ที่ 48 ชั่วโมงต่อ 2 สัปดาห์นะคะ และในระหว่าง term break school holiday หรือว่าช่วงพักเบรกนะคะ สามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงค่ะ และในส่วนของปริญญาโทที่เป็น Research และปริญญาเอกนะคะ อันนี้สามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงตลอดระยะเวลาของวีซ่านักเรียนเลยค่ะ แต่ว่าน้องๆก็อย่าลืมนะคะวีซ่านักเรียนเราทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนให้ถูกตามกฎของวีซ่านักเรียนนะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่า ถ้าขาดเรียนบ่อยจะมีผลอะไรกับวีซ่านักเรียนไหมคะ คำตอบนะคะ พี่แซมมี่คิดว่ามีผลแน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าน้องๆขาดเรียนบ่อยทางสถาบันนะคะ จะแจ้ง warning หรือแจ้งเตือนไปที่น้องๆ ให้เข้ามารายงานหรือว่าอธิบายว่าการขาดเรียนเกิดจากอะไร ซึ่งถ้าน้องๆเจ็บป่วยหรือไม่สบายกระทันหันนะคะ อันเนี้ยสามารถขอใบรับรองแพทย์เนาะเพื่อไปยืนยันกับทางสถาบันได้ แต่ถ้าน้องๆขาดเรียนเนื่องจากว่าไปเที่ยวหรือว่าขี้เกียจมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่มีเอกสารรับรองกับทางสถาบันนะคะ ในกรณีที่น้องๆไม่สนใจหรือปล่อยให้ attendance ของเราอะค่ะต่ำกว่า 80%นะคะ อันนี้น้องๆอะค่ะอาจจะถูก report ไปที่ immigration ได้แล้วอาจจะส่งผลต่อวีซ่าของน้องๆ ในการถูกยกเลิกวีซ่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องทำตาม condition ของวีซ่าของเราเนาะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่า attendance น้องๆ ต่ำกว่า 80%นะคะ อันเนี้ยน้องๆ จะไม่ได้ certificate นะ ในวันที่น้องๆ เรียนจบ มันจะออกมาเป็นแค่ตัว statement of attendance เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้เป็น full certificate นะ อันนี้ก็ ระวังกันด้วยเนาะ และถ้าน้องๆ คนไหนนะคะที่อยากจะต่อวีซ่าครั้งที่ 2 ในออสเตรเลียนะคะอาจจะมีผลในการพิจารณาวีซ่าของน้องๆ ด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอร์สเรียน หรือการยื่นวีซ่านักเรียนมาที่ออสเตรเลียนะคะ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าทักเข้ามาในทุกช่องทางของ eduyoung Thailand ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.